ห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะ ปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณสมัทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสามหาปุริสารักขณานุภาเวนะอาสิตายานุพยัญชนะนุภาเวนะอตุตตรสตมังคลานุภาเวนะ สัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปปภาตวานะภูมิคังคามหา สมุทธาอารักขกาเทวตา สัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตนะขัตยะขภูตานังปปะคหานิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเว นักขัตยะขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนักขัตยะขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังคุปัง ตังวิธามะนุภโรหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สาธุ